ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับโฮจิมินห์นะคะแล้วก็กำลังจะกลับไซง่อน แล้วก็นั่งรถบัสนอนเหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้เราเป็นชั้นล่างนะคะ ถ้าเป็น B จะเป็นชั้นบน ถ้าเป็น A จะเป็นชั้นล่าง bye bye แล้วนะ เมืองดาลัด แล้วเจอกันใหม่
ยิ้ม ขี้เที่ยว
ตอนนี้นะคะเรามาถึงโฮจิมินห์แล้วลงจากฟูต้าบัสที่เป็นรถบัสเล็กๆกันนะคะมาส่ง ซึ่งเราบอกเขาว่าขอจอดตรงที่พักได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องไปจอดที่ฟูต้าออฟฟิศเขาอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไป check in ที่พักก่อน ชื่อว่า cityhousecityoasis ค่ะ Yes! ถึงแล้วนะคะห่างจากฟูต้าบัสออฟฟิศประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็เดินมาตาม จี พี เอส เลยก็จะเจอ cityhousecityoasis ที่เราจองกันก่อนกลับในคืนนี้นะคะรอบๆที่พักนะคะ cityhousecityoasis แนะนำนะคะ ใครอยู่โฮจิมินห์อีกที่หนึ่งที่เราแนะนำนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าลิฟต์นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยที่นี่ นี่ค่ะสระว่ายน้ำเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องเรา เราได้ห้องหนึ่งศูนย์สี่นี่ห้องเราถึงแล้ว เลี้ยวขวามาก็เจอเลย จ้าเอ๋โอ้ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ มีไมโครเวฟ มีหม้อหุงข้าว ดู ดีมาก ดู ห้องดีปะ
ดีมาก
นี่นะคะ ก็เข้ามาจากห้องก็จะเป็นเตียง เอ่อ ที่นั่งเล่นให้ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วจะพาไปดูห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกในห้องน้ำมีได คือดีอ่ะ อันนี้ก็มีให้มาเหมือนเดิม เออเราจองใน Agoda นะคะ ห้องนี้ตอนแรกเราจองอ่ะมันราคาพันแปดเสร็จแล้ว Agoda บอกว่ามีลดมีลดลงกว่านี้อีก เอ้า เราก็ cancel พันแปดสิจ้าก็เลยได้แค่พันหกลดไปลงสองร้อยโอเคนะคะ ห้องโอเคมากๆเลย นี่นะคะ อาหารอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เห็นผ่านมาแล้วหิวก็เลยกิน บอกเขาว่าเอาเหมือนโต๊ะข้างๆ ก็ราคาชามละ สามหมื่นดองนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า บาท
นี่น้ำอะไร
จะเอาน้ำอันนี้ไม่คือน้ำอะไรไม่รู้ราด
เหมือนน้ำชาเลย
ไม่ใช่เขาบอกให้เอาราดในนี้เออน้อยๆราดมาเลยราดไปแล้วก็เอาผักใส่เหมือนเดิม ชอบเวียดนามตรงเนี้ยผักเยอะมาก ป๊อปลองชิมดิ ลองปรุงกิน
อืมน้ำอะไรวะ หวานหวานเปรี้ยวๆอ๋อมันมันเหมือนมีกระเทียมในนั้นด้วยอ่ะได้อยู่ได้อยู่น้ำเนี่ย
<laughs> อ่ะลองกินดู ลองคลุกดิ
พริกน้ำส้มเปรี้ยวเปล่าลองชิมนี้มันเป็นรสชาติอืม
เออ เผ็ด
เผ็ดอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยว
จริงเหรอ เป็นไงป๊อปรสชาติ
เหมือน ยำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เพราะไอ้น้ำที่ใสๆอ่ะเหมือนน้ำยำอ่ะมันเหมือนหวาน
<laughs>
มีกระเทียมโทนมีอะไรเงี้ย
อ่าก็เลยใส่ต้องใส่พริกใช่ไหม
เออความเผ็ดคือต้องเอาเนี่ยพริกปั่นใส่
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ
อืม
ที่นี่ตลาดเบนถันนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อของฝากกันที่นี่นะคะ แล้วก็ทริคคือต่อไปเลยจ้า ต่อราคาเยอะๆเลยจ้า ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะบอกเราอีกทีหนึ่ง Yes ไปค่ะ ราคาไซส์ M จะราคาสองหมื่น
ไซส์ M สองหมื่นมาแค่นี้เลย
ไซส์ M
เออ
ไซส์ M สองหมื่น
มาแค่นี้เลย อืม เจ้มจน สรุปนะครับเมื่อกี้เราทานกาแฟเพราะว่าการแต่งตัวของเขาล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ได้น้อยมากๆคราวนี้เรามาเดินตลาดเบนถันนะครับตลาดนี้ครับขายตั้งแต่อุปกรณ์เครื่องใช้นะส่วนตัวจนเสื้อผ้าอาหารแล้วก็อะไรของฝากนะครับก็จะบอกว่าแม่ค้าที่นี่พูดไทยได้เกือบทุกคนเลยแล้วก็ของก็ไม่ถูกด้วยต่อแบบเราผลท้ายก็ไม่ได้อะไรมานะครับเพราะว่าดูแล้วราคาแล้วต่อไม่ลงแน่นอนอืมก็เลยแบบซื้อกลับบ้านนิดหน่อยแล้วกันเอางี้ดีกว่าครับไปเราไปกันต่อ
อ่า แพง เดินมาเหนื่อยมากนะคะ ตอนนี้เรามาถึงโบสถ์ Tan dinh แล้วนะคะ ดูค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังสวดมนต์กันอยู่เลยค่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามโบสถ์สีชมพูนะคะ ก็จะเป็นร้านก้องคาเฟ่ค่ะ ที่เราจะมากันนี่ถึงแล้ว
ออกแนวอาหารเวียดนามครับ เด็กเสิร์ฟเวียดนามมาแล้วครับผม
อันนี้จะเป็นกาแฟมะพร้าวนะคะ ที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ อันนี้จะเป็นชาไอเราก็นึกว่าเป็นชาอย่างนั้น ข้างในเป็นชา
อ๋อเป็นเป็นชาเหมือนในนี่นะเออเขาเรียกชาอะไรวะไอไอทีเหรอเออไม่ใช่ชาไทยนะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
เออแต่สีในในรูปเหมือนชาไทยนะ มาชิมครับผม
กาแฟมะพร้าวที่ขึ้นชื่อ
เป็นไง โอ้เป็นหลอดกระดาษ
เป็นไง
ก็เหมือนเหมือนมะพร้าวปั่นเอากาแฟเอสเปรสโซ่ราดอ่ะ ก็ไม่ค่อยนะ กาแฟไข่จะไอ้นี่กว่า
Okay.
ถ้าเดินมาจากร้านกล้องคาเฟ่ข้างนอกอะนะคะ เดินตรงมาเนี่ยเราจะเจอร้านอาหารเวียดนามร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่ดีก็หลงเข้ามาเดี๋ยวมาดูว่าคือคนเยอะมาก ชื่อร้านนี้บันเซียวโยอะไรนี่แหละค่ะ ดูคนดีเยอะมาก ขายดีด้วย คือถ้ามาจากกล้องคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามโบสถ์ทันดีนะนะคะ แล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยก็จะเจอร้านนี้ค่ะ
Okay.
นี่แต่เราจองคิวไว้แล้วใช้ชื่อป๊อป <laughs> สองคน นี่นะคะมาแล้วป๊อปบอกอยากกินแต่ว่าไม่รู้คืออะไรเราก็เอาแบบโต๊ะข้างๆ มันก็เป็นหมูก้อนๆนะคะ และนี่ก็จะเป็น
ปอเปี๊ยะสด
โล เออปอเปี๊ยะสดเป็นโลนะคะเขาบอกว่าต่ำสุดคือห้าโลเราก็เอาแค่ห้าชิ้น เพราะว่า
ห้าโลเลยเหรอ
ห้าชิ้น เพราะว่าสิบชิ้นคงจะกินไม่ไหว
โอ้โห
สิ่งที่ชอบที่สุดที่เวียดนามคือเขาจะให้ผักเยอะมาก ผักเยอะมาก
เต็มเลยอะอะไรไม่รู้เนี่ย
I love เวียดนาม มาแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นไข่ห่อใช่ปะ
เหมือนบ้านเราอ่ะบ้านเราก็มีแต่ร้านนี้ขายดีมากๆอ่ะ
คนเยอะมากดูดิ
เตาถ่านแบบโหเป็นสิบเตาอ่ะทำให้นี่โดยเฉพาะอ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะครับคือมาร้านอะไรนะกล้อง
กล้อง
กาแฟคอฟฟี่แล้วก็เดินผมอยู่ดีก็อุตริเดินเข้ามา พอเดินเข้ามาก็มาเจอนี่เลยบอกเยริมต้องมากินแล้วเพราะคนเยอะมากคนท้องถิ่นด้วยนักท่องเที่ยว
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอ่ะ
น้อยมาก
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยเลย
ร้านนี้ค่ะ เป็นร้าน local ข้างทางเหมือนกัน คลิปนี้เรากินแต่แบบว่าร้านของประเทศเขาทั้งนั้นเลยนะคะ เดินออกมาจากซอยก็จะเจอร้านสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ร้านที่เรานั่งกินน่ะอยู่ฝั่งตรงข้าม มาแล้วค่ะ เราสั่งบะหมี่กับ
เหมือนเกี๊ยมอีนะ
แก้วเหมือนเกี๊ยวอีใช่ใช่ใช่
คล้ายๆเกี๊ยมอีอ่ะ
มีมีนี่ด้วยกระดูกอะ เล้งเล้งเล้งเครื่องเคียงก็มีค่ะ
เออ
มีมะนาวเหมือนเดิมแล้วก็พริก สด โอ้กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย สามหมื่นห้าพันดอง ถูกนะ
บ้านเรากินไม่ได้นะ มีกุ้งด้วย
ตอนนี้นะคะเรา check out แล้วที่ cityhousecityoasis นะคะ ที่พักที่เราบอกแล้วก็กำลังลากกระเป๋าไปรอ Grab ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านกาแฟที่เราจะไปนะคะดาเบาคอนเซปต์นะคะ เดี๋ยวเรานั่ง Grab ไปค่ะ หลังจากเราไปร้านกาแฟร้านนี้เสร็จแล้วเราก็จะนั่ง Grab ไปสนามบินเพื่อที่จะกลับ เมืองไทย <laughs> เดินตรงมาตามซอยนะคะ ร้านดาเบาคอนเซปต์นะคะ ถึงแล้ว เปิดทุกวัน เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ร้านส่วนใหญ่ที่เวียดนามจะประมาณ สี่ทุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ เออ คาเฟ่เยอะมาก หลังจากเราออกมาจากร้านดาเบาคอฟฟี่แล้วนะคะ เรานั่งรถเพื่อจะไปสนามบินค่ะ จบไปแล้วสำหรับทริปเวียดนาม ห้า คืน หก วัน ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ไปดูได้ที่เพจเยริมขี้เที่ยวและ TikTok เยริมขี้เที่ยวนะคะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ ไปกับเยริมขี้เที่ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ยิ้มขี้เที่ยว
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์